โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันที่ป้ายดีใหม่เซิร์ฟ731นะฮะโค้งสุดท้ายแล้วนะอีกแค่ 4-5 วันครับก็กิจกรรมจะหมดแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากอะไรตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมรับชมคลิปอื่นผ่าน playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาในหน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณนะฮะใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่องได้เช่นกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะฮะ ก็ได้เจ้าซูการ์ดอนมานะฮะไอ้ blacephalon นะ ก็ปั้นไประดับหนึ่งนะครับผม ตอนนี้นะครับก็เป้าหมายคือเลเวล55นะผมจะไปรับตุ๊กตาเชสปินไม่รู้จะทันป่ะนะ เลเวลขึ้นโคตรช้าเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอ ลุยตรงนี้เลยนะครับ เก็บเขาเรียกว่านะ ผจญภายนอกนะ ผมเล่นช้ามากนะผม มีเวลาเล่นน้อยนะครับ เทคนิคการเล่นเจ้า blacephalon ผมสอนไปแล้วนะครับทำคลิปแนะนำไปแล้วคือผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ว่าตอนที่เลือดมันลดทุกๆ turn อ่ะ เรามี skill แก้ต่างได้นะครับ เนี่ยเราตีมันตายเราก็เลือดเต็มอยู่ดีนะฮะ ตุ่มโอเค ลองดูครับ ขึ้นช้ามากนะครับเพราะว่าเล่น3 ID คือมันผมไม่จัดเวลาไม่ไหวแล้ว <laughs> จะระเบิดแล้วฮะตอนนี้ เยอะไปนะฮะ ไหนจะ นี่อีกนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมกวาดล้างเอาดีกว่านะครับ ตัวละครมันตายแล้วมันเล่นยากนะฮะแบบว่ามันไม่ได้4 ดาวแน่ๆ ช่วงนี้ก็ลงคลิปเยอะนะครับ 6-7 คลิปเลย Poke Saga ต่อวันเนี่ยนะฮะ คอนเทนต์ป้าย ID ก็ปาไป3คลิปแล้วนะฮะ วิเคราะห์ ID 1นะครับฝากขาย ID อีก1นะครับกิจกรรมอีก1รีวิวโปเกมอนอีก1ไม่เหลือพื้นที่ว่างให้เกมอื่นแล้วตอนนี้ผมทำอยู่เกมเดียวเลยนะครับแต่ว่าวันหนึ่งคือเกมเดียวแต่ว่า 4-5 คลิป6 คลิปต่อวันนะมันเยอะมากนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่เป็นช่วงกิจกรรมนี่แหละมันก็เลยต้องทำนะฮะ เดี๋ยวหมดตรงนี้ไปก็จะเริ่มซาซาแล้วอาจจะทำเกมอื่นลงมาแซมได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวก็มาฝากติดตามเกมอื่นๆเกมใหม่ๆบ้างนะ ใช่ผมขอประชาสัมพันธ์หน่อยแล้วกัน <laughs> ก็คือ ใครเคยเล่นเกมโปเกมอนยูไนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นเกมโปเกมอนยูไนอีกครั้งหนึ่ง ผมหยุดเล่นไป 5 เดือนนะ ผมกลับมารอบนี้ครับ โปเกมอนมันเพิ่มมาอีก 10 กว่าตัวนะ เหตุผลที่ผมเลิกเล่นไปตอนนั้นที่ผมเคยบอกคลิปสุดท้ายอ่ะ ตอนนี้ผมลงตอน คือใน playlist ผมมีเกมโปเกมอนยูไนใช่ไหม มันทำไว้ผมทำไว้ประมาณ100กว่าคลิป ช่วงนั้นเล่นหนักมากนะครับ แล้วก็หายไป 5 เดือนนะครับ กลับมาอีกทีโปเกมอนเพิ่มมา10กว่าตัว น่าเล่นมากๆเลยนะฮะ คือมันจะเป็นเกมแนว MOBA นะครับ ตีป้อมอ่ะนะครับ ใครที่เคยเล่นก็ ลองมาดิวกันได้นะ สนุกสนุกนะครับผม เดี๋ยวจะแจ้งวันเวลาในการลงเล่นอีกทีนึง ผมต้องไปเคาะสนิมก่อน ผมไม่ได้เล่นมา 5 เดือนแล้ว ผมลืมหมดแล้ว แต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่นะ ก็เดี๋ยวหลังกิจกรรมตัวนี้ซานะครับ กิจกรรม 15 สิงหาตรงนี้ซาละ เดี๋ยวเราก็ มาเข้าสู่เกมอื่นๆนะครับ ที่เป็นโปเกมอนบ้างนะครับผม โอเค แต่เกมนี้ยังทำอยู่ตลอด ป้ายดีใหม่ยังลงทุกวันนะครับ อัปเดตกิจกรรมสอนเทคนิคการเล่นมีอยู่แล้วปกตินะครับ รีวิวฝากขาย ID วิเคราะห์ปกตินะครับ แต่ว่าในส่วนของปั้น ID ใหม่เนี่ยจะลด ลงเหลือแค่ 2 ID นะครับ จะไม่ทำ3นะ ID ที่จะต้องเอาออกเดี๋ยวพิจารณาอีกทีว่าจะเอาตัวไหนออกเนาะ แน่นอนครับ 700 ผมต้องทำไว้ก่อนนะครับ แต่ 626 กับ 731 เนี่ยเดี๋ยวพิจารณากันที่ว่าจะเอาตัวไหนออกเนาะ โอเคครับ ไป 731 ผมบอกแล้วผมเล่นแค่แป๊บเดียวนะ ผมไม่ได้เล่นนานนะฮะ แต่น้องๆก็อยากให้เล่นต่อนะครับ คือเล่นต่อผมก็กากกว่าดีนะครับ เพราะทีมมันไม่ใช่เป็นโปเกมอนเทพที่ทุกๆคนเล่นกัน ผมเอาไปตีผมก็แพ้อยู่ดีนะฮะ ผมเล่น challenge เฉยๆ ผมแค่อยากได้ ID ใหม่มาเล่นกิจกรรมก่อน 15 สิงหาเนาะ ที่เคยชี้แจงไว้นะครับ ตอนนี้มันก็ทำสำเร็จแล้ว มันได้โปเกมอนแล้วไง โอเค แต่ว่ามันก็ยังมี ที่ต้องทำต่อคือพวกอุปกรณ์ไอเทมต่างๆที่มันแจกตามเลเวลเนาะ แต่คงทำไม่ถึงเลเวล70หรอก เวลามันเหลือไม่กี่วันละนะครับ ไม่ทัน รู้งี้เล่นเร็วกว่านี้ดีกว่านะ เราเล่นช้าไป <laughs> มาเริ่มเล่นก็โห วันต้นเดือนสิงหาแล้วว่ามันจะหมดเวลาแล้ว โอเคหูเลือดเต็มเลยเห็นไหม ต้องดูครับ โอเคเรียบร้อยนะฮะ แจ่มเลย ชนะครับ <laughs> ชนะครับ ด่าน3ครับมา จัดไปครับ 3ใบเถาผมนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะผมกำลังพิจารณา <laughs> โอ้โหเจ้ายักษ์ส้มออก ยักษ์ส้มโคตรบางนะฮะ นะครับผมนี่แหละเหตุผลที่ไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะมันบางมากเลยนะฮะ นะครับผมแล้วมันไม่มี master ด้วยนะฮะ แต่ว่าเล่นชั่วคราวไปก่อนแล้วกัน สงสัยต้องเรียกลิซาดอนกลับมาเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ นี่ครับ นี่เลย อีกประมาณไม่กี่สัปดาห์เนาะ ไม่ถึงเดือนมั้งน่าจะ 3-4 วีคเดี๋ยวน่าจะมีโฮโอมาให้สุ่มแล้วมั้ง ก็เดี๋ยวเราค่อยเอาโฮโอเข้าทีมดีกว่า ก็จะเท่ไปเลยนะครับตอนนี้ คอนเซปต์นะครับ ปั้นไอดีใหม่ตัวนี้คือทำทีมธาตุนะ ทำ full team ตอนนี้ผมก็ทำได้ละ แต่มันไม่สุดไง <laughs> โอเค จัดไปเลย ผมจะเปิดด้วย ulti ก่อนเลยนะครับ เลือดลดก็เลือดลดนะครับ แต่ว่ามันติดเผาไหม้ด้วยนะฮะ มันดีอย่างหนึ่งมันทำให้เป้าหมายติดเผาไหม้นะฮะ เลือดแม่งลดเรื่อยๆนะครับ3 turn นะ นี่ครับ ได้เลือดเต็มเลยนะ คือเราก็สามารถเลือกเคาะได้ครับ เราจะเคาะตัวไหนก็ได้ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปเคาะแคสซิเลีย เดี๋ยวเราก็ได้เลือดเต็ม เห็นปะเดี๋ยวเราเคาะแคสซิเลียปะเลือดเราก็ไม่ลดเห็นปะคือมันมีวิธีการเล่นอยู่นะครับจากของเจ้า blacephalon น่ะนะฮะ ถ้าเราเล่นรู้เทคนิคในการเล่นเนี่ย เลือดเราไม่ได้ลดเยอะหรอก แต่ถ้าเราไปสู้กับตัวที่มันแท้งเยอะๆหน่อย เลือดหนาๆหน่อย เราก็จะตายได้นะครับ เพราะเราตีไปเลือดลดตลอดเลยนะฮะ เราก็ต้องดูแล้วกัน ดูสถานการณ์ว่าเราจะตีตัวไหนให้มันลงได้นะครับ แน่นอนครับ damage มันแรงอยู่แล้ว เราไปอัพ damage ให้มันดีหน่อยนะ พยายามทำให้มัน kill ภายในรอบเดียวอะนะฮะ โอเคนะครับ ทีมนี้ไม่ค่อยเก่งมาก โอเค ผมไหม้ไปดินะฮะ จำเลย ตุ๊บเข้าไป เรียบร้อยนะฮะ หวานเลยครับเหือ ยังไงล่ะนะครับ อย่า <laughs> เรียบร้อยเลยนะครับ หงายเงิบนะฮะ บอกแค่นี้ ตุ๊บเข้าไป ตุ้ม เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ยังไงล่ะครับ ยังไงล่ะครับ ดูผมทำมือนะ ทำมือ <laughs> น่ารักดีนะ โอเคนะครับ ต่อเลยนะฮะ ตรงนี้ จัดไปนะฮะ พลังน้อยมากเลยนะฮะ 200,000 เองนะครับ 230,000 กว่าๆเองนะ โอ้โห เลยเห็นปะ โคตรบางเลยนะครับ โดนเอลิคิบูนี่คือไม่มีอะไรเลยนะ เป็นตัวกระบอนธรรมดา มันต่อยยักษ์ส้มผมเหลือเลือดครึ่งเดียว โอ้โห ดูครับ บาง ความบางต้องยกให้เลยนะฮะ <laughs> โอ้ย บางเกินอ่ะ บางทีก็ นี่ โดนครับ จัดไปครับ ตูม เรียบร้อยเลือดเต็มนะครับ โอเค ไปกันต่ออีกด่านหนึ่งนะ ยังอยู่ในเส้นทาง ยังอยู่ในเส้นทางนะครับ โอ้เว้ย 6-7 แล้วเว้ย มา 7 แล้วนะครับ โอ้ มาเลย ลองดูครับ ยังไง ยังไง เผินซ่าเรานะครับ เอาไงต่อ เอาไงต่อกับชีวิต <laughs> ตบ โอ้โห เผาไหม้ไปเลย ยืบ เพิ่มเลย ตีล่ะ โดนไปเด้ โดนไปเด้ ยังไง ยังไงเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โดน โดนไปแล้วโดนไปแล้ว ตับโดนเข้าไปแล้วครับ นี่แหละเลือดเต็มเถอะ เลือดเต็มไปเลยเลือดเต็มไปเลยโอ้ยโอ้โห โดนตีครับตายเลยครับเลือดเต็มก็ตายครับโอ้โหโดนครับไส้แตกเลยครับ ไม่น่ารอดแล้วล่ะเอ้ยรอดอยู่เว้ย โอเคนะครับยังอยู่ในเวอยู่นะฮะ ยังรอดอยู่ต้องไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะจัดมา ชุบชีวิต ลองชุบมานะฮะแล้วลองไปดูนะครับว่า เฮ้ยวิตานี่นี่ว่ะเฮ้ยพอได้นะ 201,000โคตรกากเลยพลังเอ้ยลองเล่นนี่ก่อน มาลองดูครับ ไม่ไหวจริงๆวะยักษ์ส้ม ยักษ์ส้มแม่งบางมากอะนะครับลองดู มาปล่อยสมุนออกไปนะครับ มาดิเอ้ยโห สายฟรีมันจะปั้นช้าหน่อยนะมันโตช้าครับมันต้องใช้เวลานานนะครับผมแต่เล่นได้นะครับ สายฟรีก็ทำ10 ล้านได้นะแต่ว่าต้องใช้เวลานานเลยนะฮะ แน่นอนครับใครอยากโตไวเร็วไวก็ VP ไปนะครับเติมเงินเติม pass เติมอะไรไป มันก็จะส่งเสริมนะครับถ้าเติม pass ก็ได้ของไวหน่อยได้โปเกมอนเทพเร็วหน่อยนะครับ เติม VP ก็ได้สิทธิพิเศษเรื่องการเล่นด่านนะครับสามารถรีได้เยอะ แจกพลังกายทุกวันแจกเพชรแจกของขึงนี่นั่นทุกวันแจกเยอะกว่า VP 0อะไรประมาณนี้ซื้อพลังกายได้มากกว่า VP เยอะๆนี่ซื้อได้ทีเป็น10 ครั้งเลยนะฮะ มีเพชรซื้อไปนะครับเติมเพชร ซื้อของโห VP คือสิทธิพิเศษมันดีกว่านะครับแล้วก็มีร้าน VP ด้วยอะไรเงี้ยมันก็เลยโตไวกว่านะครับใครที่เล่น VP นะ อย่างมีน้องคนหนึ่งที่ผมรู้จักครับเขาก็เล่นเซิร์ฟ700เหมือนผมนี่แหละนะฮะ เซิร์ฟ700นะฮะแล้วก็ตอนนี้เขาขึ้น top 3แล้วมั้งที่ผมเคยรีวิวให้แต่เขาเป็น VP 7นะฮะ พลังเขาปาไป 6-7 ล้านแล้วผมยังอยู่2 ล้านกว่าเลย <laughs> เล่นวันเดียวกันเลย คือตามไม่ทันหรอกเราตาม VP เขาไม่ทันอยู่แล้วนะครับยาก VP 0จะไปตาม VP ที่เก่งกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ เราใช้เวลากันเยอะแต่ว่านั่นแหละ ผมตั้งใจจะเล่น VP 0นี่แหละ โหสู้ไม่ได้ว่ะตีไม่ค่อยเข้าได้อยู่นะ โอ้โหการ์ดอนแม่งถึกเรียบร้อยไปแล้วจบ เอ้ากดผิดจะกดการ์ดอนโอ้โหเรียบร้อยเลยเสียฟรีเลย โอ้ยงานโอเคครับเรียบร้อยครับสู้ไม่ไหวนะ อ่ะโอเคนะครับก็ไป60แต้มแล้ว อ่ะไปลงหอต่อสู้แล้วกันนะ มาลุยกันนะครับโอ้โห กระโดดได้3 step นะฮะน่าจะไปโผล่ด่าน6ด่าน7ได้มั้ง เรามาดูกันว่าได้ด่านเท่าไหร่ ด่านที่เท่าไหร่7นะครับผมอ่ะไป ก็มาโผล่ด่าน7ก็ยังดีครับไม่ต้องเล่นด่าน1 3 5นะไม่ต้องเล่น3ด่านเนาะโผล่ด่าน7เลยนะครับ มาลองดูครับ ไป ไหวไม่ไหวก็ต้องลองดูก่อนนะครับ ตรงนี้ ไม่ลองก็ไม่รู้อะนะครับผม ไม่ลองไม่รู้นะจ๊ะ นะครับผม ในส่วนของเซิร์ฟ700นี่ผมก็สอยนาริสมิลาน master มาแล้ว1ตัวนะครับ เป็น master ตัวแรกของ ID เลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ผม ตั้งใจจะทำอยู่แล้ว แต่ว่า ดันแซงเป็นทูเกราะได้มาก่อน <laughs> นะครับ คือผมรีไม่ใช่ ผมรี ร่างแฟดแล้วผมเจอก่อนไง ประเด็นคือแม่งเจอยูโนวาด้วยแต่ว่ายูโนวาทำแฟดไปก็เท่านั้นไง โอเคครับด่าน17แล้วนะครับ ก็เล่นมาได้หลายด้านอยู่นะตรงนี้ เลเวลมันก็ขึ้นช้าแล้วอะนะครับวันละ 1-2 เลเวลเอง ไม่รู้จะทันป่ะ55 เหมือนจะไม่ทันยังไงก็ไม่รู้นะ อยากได้นะครับ หนังสือการ์ดอนก็ตัดทิ้งไปเลยนั่งไม่น่าจะทันอะเลเวล65 ไม่น่าจะเก็บทันนะฮะ แต่ตุ๊กตาเนี่ยเชสปินเนี่ยมีโอกาสทันอยู่นะครับ แต่ว่าก็ยากอยู่นะ เหลือแค่5วันเองนะครับ ค่อนข้างยากอะ <laughs> แต่ก็จะพยายามแล้วกันนะฮะ พลังกายก็ไม่มีให้ซื้อแล้วด้วย ถ้ามีพลังกายว่าจะเอาพลังกายมาสอยๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็ยังดียังได้ทงได้เทพมานะ ได้ชุดฟงชุดแฟร์มานะครับ ก็ถือว่าเป็นกำไรเอาแล้วกันนะฮะ ยังไงต่อเลย ไม่ไหววะ สู้ไม่ได้นะ เหมือนคนละชั้นกันเลยนะครับ เราตีไม่เข้าเลย เอาได้หนึ่งตัวเฮ้ย โอ้ไม่ได้หรอก การ์ดอนยังอยู่เลยอะนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ หงายเงิบอีกแล้วนะฮะ โอ้โห อ่ะยังห่างไกลกับความจริงนะครับ อ่ะจบที่ด่าน19นะ ยังมีต้องฝึกอีกเยอะเลยนะครับตรงนี้ อ่ะ65คะแนนนะฮะ โอเค ที่เหลือก็จะเป็นไอ้พวกที่เราเล่นที่หลังได้ตรงนี้ อ่ะ อัปเกรดก่อน นี่ครับ อุ้ย เมาขึ้นมาเลเวล16นะฮะ มาได้ผลไม้มาจากกิจกรรม CMC นะ <laughs> ได้มาหลักร้อยเลยนะฮะ อัพกระจายเลย โอเค เมาส์16แล้วนะครับ เดี๋ยว 21 เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นฮัสซัมแล้วนะฮะผม ก็เดี๋ยวผมค่อยเอาเพชรไปซื้อนอไอ้ซื้อปีกซื้อออร่าอีกทีแล้วกันนะ โอเคนะครับผม ก็ ในส่วนของกระเป๋าใช่ไหมครับ เดี๋ยวเคลียร์ของอัพพลังกันหน่อยนึงนะครับ เคลียร์ของอัพพลัง เดี๋ยวไปลองเล่นผ่านด่านไหมล่ะ ผ่านด่านก็ยังไม่ได้ลงนะ ได้พงได้เพชรได้อะไรเยอะด้วยนะครับ การันตีเนี่ยนะครับต้องรออีกเลยอีกเยอะเลย 15,000 นะฮะการันตีตัวที่3นะฮะใช่ปะ ตัว2สุ่มแล้วตัว1ตัว2เดี๋ยวตัว3นะครับต้องอีก 15,000 เลยตอนนี้ผม มีเพชรบวกไข่บัตรฟักไข่แค่ประมาณ 5,000 ไข่10,000 เพชรอ่ะไม่น่าทันนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยสุ่มตอนท้ายหลังๆแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคทำไมมันค้างขนาดนี้วะ กดอะไรก็ค้างไปโอเคมาละ อ่ะมาแล้วมาละ โปเกมอนแจกวันที่7ผมยังไม่ได้เปิดเลยเพราะว่าผมไม่รู้จะเอามาทำไมมัน3ตัวนี้มันอ่อนมากนะฮะ อ่ะโอเคไปอัปเกรดพลังกันนะครับ ก็มาอัพตราอัพอะไรกันก่อนแล้วกันเนาะตรงนี้ อ่ะอัพตราต่อสู้ครับอัพไปเลยนี่ครับกลั่นเพิ่มมาทีละ55นะ555หน่วยนะครับในการอัพเวลนะฮะ เลเวล11แล้วนะครับเลเวลกลั่นนะครับของตารักษานะ basic ตารักษาเลยครับใช้กันเยอะนะฮะ ผมจะใช้ตารักษากับตาไฟนะครับตาไฟมันเอาไว้ลด damage ฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ โอเคอัปเกรดไปเลย เอาเวนกรรมไม่ยอมอัปเดตโอเคของโอ้โปเกมอนเพียบครับอันนี้ โปเกมอนที่จับมาไม่ได้กดรับเลยนะฮะเฮ้ยน่าจะได้เยอะอยู่นะรอบนี้กดไปดีรัวๆเลยนะครับ โอเคเหลือ1แต้มนะฮะ อันนี้อัพได้เลยนะบวกไปแล้วครับ2,100,000แล้วนะเอ้ย210,000ไม่ใช่2,100,000อันบนดีกว่านี้มี speed ครับยัด speed เลยรัวรัวรัว ละครับ220,000นะครับผมขึ้นมาแล้วนะ220,000นะครับ ตรงนี้ไม่ได้โอ้โหผมไม่ได้ลงทีมข้ามเซิร์ฟเลยดีกว่า ID นี้แบบ หาเวลาลงไม่ได้เลยมันหลาย ID เกิน อ่ะดันพลังนะครับดันพลังโปเกมอนนะครับกันดีกว่านะครับผม เลเวลใกล้จะ47แล้วนะครับ ตอนนี้การ์ดอนก็อันดับ1นะครับของทีมละ อัพ skill กันหน่อยนึงนะฮะ ในส่วนของบาเซลอนยังไม่ได้ปลดนะครับ skill passive เลยนะครับ Boost Beat นะ เดี๋ยวเรามาปลดกันหน่อยนึงนะฮะโดยการฟาร์ม item กันหน่อยนึง เหลือแค่กระดิ่งเดียวนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มกระดิ่งเอากดกวาดล้างเอานะฮะ พลังกายเหลืออยู่200กว่านะครับผม ยังไม่ครบนะ ยังขาดอีก1ชิ้นนะครับครบแล้วนะครับเรียบร้อยเรามาเบรกเลยนะครับได้ passive มาแล้วนะฮะ passive ของตัวบาเซฟาลอนนะครับผมเรียกเป็นชื่อภาษาอังกฤษแล้วกันบาเซฟาลอนนะ ชื่อภาษาไทยมันดูก้ำกึ่งมากเลยไม่รู้มันจะเรียกว่าอะไรดี บางเว็บก็บอกซือกาดงนะครับซือกาดงบางเว็บก็บอกซือกาดอน มันมีลองไป search ใน Google ดูแล้วกันนะหรือดูในเว็บของโปเกมอนก็ได้นะครับผมอ่านเป็นชื่อทางการแล้วกันนะครับ blacephalon แล้วกันเนาะตีบวกเลยนะครับ ขึ้นมา 68,000 แล้วนะครับเจ้าไฟของเรานะหัวไฟ นะครับผมเรียบร้อยนะครับผมเลเวล30นะฮะ ถึง2ตัวแล้วนะครับหัวใจนะ ต่อเลยครับตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรให้อัพแล้วนะ ตันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวอัพไปก่อน ผลไม้ม่วงเนี่ยโอ้ยเหลือ47แล้วนะครับ โอเควันนี้ได้มา1เวลนะโอ้โหเวลขึ้นน้อยจริงๆนะฮะสายฟรี เหลือพลังกายอยู่ที่265นะครับ เอาไปทำอะไรดีวะเนี่ย ผ่านด่านไหม อัพเวลก่อน โอ้ หมดแน่นอน หมดครับโอ้โหเรียบร้อยเลย โอเคนะครับผม โอ้230,000นะขึ้นมาตั้ง 30,000นะวันนี้ ถือว่าใช้ได้นะครับเรามาผ่านด่านกันนะครับ ค้างไว้ที่ด่าน9นะของเกาะนี้นะครับรอบก่อนไม่ผ่านนะพลังมันน้อยตอนนี้ผมว่าไม่น่ายากแล้วแหละนะครับ จัด skill กลุ่มก่อนเลยวู้ แรงจัดนะครับผม ปังโอ้โห หงายเงิบพลังเต็มความโกรธเต็มด้วยประเด็นอะ ตึบใช้ความโกรธได้อีกครั้งหนึ่งเห็นปะโอ้โหโคตรเจ๋งอะรอบก่อนโดนลูเกียสอยครับไม่ได้ตีเลยนะครับโดนแบบตีรัวๆเลย รอบนี้ตีเข้าครับเดี๋ยวผมตีเจ้า ตัวนู้นก่อนแล้วกัน ตุบเรียบร้อยเลือดเต็มอีกแล้ว โอ้โห4ดาวแบบใสๆเลยนะครับ EP ที่แล้วยังโดนสอยนะครับตาย คาปีกก็เลยนะ โอเคเรียบร้อยดีนะครับด่าน10ละ อุ้ย ถึงด่านสุดท้ายมาวะเนี่ยครึ่งทางอะนะ โอ้ตั้ง20ด่านเลยเหรอโคตรเยอะเลยนะครับ เยอะจัดอะบอกแค่นี้เลย นะครับผม มาลองดูครับ แจ่มเลยนะครับ ยังไง ล่วงไป1เลือดเต็มครับโอเคนึกว่าจะไม่ตายแล้วเมื่อกี้ถ้าไม่ตายเนี่ยเลือดเหลือ25เลือดโดนไป 25% เลยนะ ตับก็ให้เลือดเต็มอีกแล้วครับความโกรธเต็มด้วยนะลืมบอกไปนะครับผม ได้แล้วใช้อีกนะครับประมาณนี้นะครับใช้แล้วใช้อีก ก็เป็นจุด passive ของมันที่ดีนะฮะ แต่ว่ามันก็แลกมากับการสูญเสียเลือดแหละนะครับผมแต่มันก็ต้องจำเป็นต้องทำนะ โอเค ในส่วนของID ปั้น ID ใหม่เซิร์ฟ626เนี่ยผมจะลงวันเว้นวันนะ ส่วน700กับ731เนี่ยจะลงทุกวันนะครับ แล้วก็731เนี่ยจะลงถึงกิจกรรมหมดนะครับแล้วก็จะกลับมาลง626ทุกวันนะครับอะไรประมาณเนี้ยแต่700ครับชูโรงครับลงทุกวันอยู่แล้วนะฮะ กำลังจะทำ master ตัวที่2อยู่นะฮะกำลังรีหาไม่ทุกเกราะอยู่นะฮะ เดี๋ยวใช้เพชรที่มีในการรีไปก่อน สติกเกอร์อะไรมันพร้อมแล้วไงโอ้โหไม่ไหว <laughs> ไส้แตกนะครับผมโอเคสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ ต้องขอยอมรับเลยนะฮะไม่ไหวนะครับ แดงหมดเลยอะนะครับไม่รู้จะสู้ด่านไหนด่านนี้สู้ได้ครับเอ้ยโอเค นะมาสอยด่านนี้ก่อนละกันมีแค่ไม่กี่ด่านเองนะครับมันเป็นด่านพิเศษนะเป็นด่านยากนะครับด่านนี้มันมีผลไม้สีม่วงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาฟาร์มเอาไปเก็บเอาไว้กวาดล้างแล้วกันเนาะ นี่ครับโดนไปดี นี่โดนไปดี เฮ้อ นี่โดนไปดีนะครับเรียบร้อยนะ ตับเขาให้ครับอุ้ยล่วงเลยนะครับ ยังไงยังไง โอ้โห ยังไงดีอะนะครับ โอเค ตับหุย ถ้าโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามไม่ตายเลือดเราก็ลดนะครับ ไม่มีการเด้งกลับ เดี๋ยวเรามาใช้เลยเลือดเต็มไปดี <laughs> โอ้เลือดเหลือขนาดนี้ครับก็เสร็จโจรนี่ครับ ตีตายเลือดเต็มความโกรธเด้งนะ คอนเซปต์นะฮะ <laughs> คอนเซปต์อะไรคอนเซปต์เจ้า blacephalon นะครับ ไอ้ส่วนไอ้เขาเรียกนะ เนื้อหานะฮะ เนื้อหาตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์731นะครับเดี๋ยวผมทำ playlist แยกให้นะครับพรุ่งนี้แล้วกัน นะครับเพราะว่ามันเพิ่งจะไม่กี่ EP นะมันทำได้อยู่แต่ว่าไอ้ที่ทำ700กับ626โหมันหลายร้อย EP อะผมไม่สามารถที่จะไปกดติ๊กแล้วเพื่อจะเพิ่ม playlist ได้แล้วมันเยอะมากนะฮะ เราก็ไม่ได้ทำแยกไว้ตั้งแต่แรกเนาะต้องขออภัยด้วยนะตรงนี้ โอเคครับแจ่มเลย ตบ ล่วงไปดิ เฮือ นะโอเค ใสๆวัยรุ่นชอบนะครับ10เพชร เอา3ด่านครับจบแล้วนะฮะเดี๋ยวจบก่อนนี้ผมคิดว่าน่าจะพออยู่นะ พอก่อน <laughs> พอก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาฮิวเด้งฮิวเด้ง มาดิไอ้เหี้ยโดนไปดิครับเอ้ยอะไรอะไร อะไร อะไรจอร์ด อะไรเอ้าเวรกรรมงานเขาแล้วโดนแล้ว ว่าโดนสอยชัวร์ <laughs> สวมเข้าไปครับ นี่ล่ะเลือดเต็มไปดีความโกรธก็เต็มนะฮะ อย่ามาหือกับผม ไปครับ นี่ ไม่มีมิวทูเกาะครับไม่มียูโนวาครับ ID นี้ครับเล่นได้เช่นกันนะครับผม มีน้องมาถามครับพี่ไม่เล่นมิวทูเกาะไม่เล่นยูโนวาเหรอครับผมบอกผมไม่เล่นนะฮะ เบื่อแล้วไง ID นี้แตกต่างครับ แตกต่างแต่คอนเซปต์เดิมคือ VP0 นะครับ สายฟรีครับ เหมือนเดิม หัวขาดเลยครับ ตัวตลกเรา อ่ะ แต่ก็ยัง4ดาวอยู่นะครับ เพราะว่าเราตุนไว้เยอะนะฮะ อ่ะ ต่อครับ ยังอยู่ในเส้นทาง เรียบร้อยครับ เกาะนี้จบ เอ้า เวรกรรม อีก2นี่หว่า อ๋อ มันได้นั่นก่อนเหรอวะ ได้อุปกรณ์ก่อนเหรอ โอเค เมื่อกี้ตอนเล่นไม่ได้มองเลยว่าให้ของอะไรบ้าง เจ้าไฟดิสโก้เนี่ย ร่างแฟลชร่างมาสเตอร์จะเป็นสีน้ำเงินนะ เป็นสี เป็นสี เท่อะ ดีไซน์มันตลกดิ เป็นตัวตลก เป็นหัวดิสโก้ หัวไฟนะฮะ บางคนก็เรียกหัวไฟนะ <laughs> ผมเรียกหัวดิสโก้ แรงบันดาลใจจริงๆเลยตัวนี้ โอเค โอ้ยเห็นปะ ผมเริ่มเบื่อแจ็คส้มจริงเลยแบบบางมากนะฮะ สะกิดนิดเดียวก็ร่วงแล้ว เฮ้ยเนาะชีวิต ไม่ได้สีดาวดูทรงแล้ว ยาก ยาก สีดาวเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก โอ้โห ไม่ตายด้วยครับ ประเด็น โอ้โห ดูครับ มันจะเกินไปแล้วนะฮะ เว็บไทยมีโอกาสสีดาวเนี่ย คืออ๋อ มันมี3ด่านนี่หว่า เมื่อกี้เราจบแค่ด่าน2แล้วก็ตัดสินใจไปแล้ว ลองดูแล้วกัน โอ้ ดาวลดแล้วครับ ดาวลดแล้วครับ โห มันขึ้นมาดิ นี่ไง สีดาวไปดี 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 เรียบร้อยไปเลย โอเคครับ เหลือด่านสุดท้ายแล้วนะครับผม ตรงนี้ โอ้โห มันก็สนุกดีนะครับ เล่นผ่านด่านไป โอ้โห สีแดงอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรนะครับ นิดเดียวเองนะฮะ แค่30,000เอง ชิวๆ อุ้ย ล่วงไปเลย ไฟมันแพ้ดินนะครับ โดน skill ดินแล้วมันตีแรงมาก โอเค ตับ เอื้อ โดน นี่ล่ะ โดนไปดี โดนไปดี ยังไง ยังไงล่ะ ยังไง อ้าว นี่ผมเล่นโปเกมอนหรือเชียร์มวย ฮะ ยังไง <laughs> เรียบร้อยนะครับผม เฮ้ย โอเค นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เลเวลมัน up นะ ก็ up ไปหน่อยนึงนะครับผม กวาดล้างใช้หมดเลยแล้วกัน ประเด็นคือด่านผจญภัยมาเล่นต่อไม่ได้แล้วนะครับ ตันหมดแล้วนะครับ ก็เอาพลังการมาผ่านซะกันละกันนะฮะ เอาของเอา EXP ไปนะครับผม ก็เอาไปอัพเก็บไว้ตีบวกแหละนะครับผม โอเค บวก10ครับ พลังขึ้นมา 72,000 แล้วนะครับผม ถือว่าเยอะนะ โอเค ผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ ท่านชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เจ้าบนโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กริ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ